ลูกสมแม่
ครับกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มที่4ครับภารกิจก็คือ ให้วัว เสื่องเลยจบมอมึงมาเนี่ย ไปเลยแม่ขาวซ่อนแล้ว <laughs> มันอยากเข้ามาเองให้มันเข้าไปเลย หลังตรงหลังตรงบีบมาสเตอร์โลกหลังตรง
ตัวสีอ่อนเด้อสีอ่อนหลังตรง
เอาไหมเอาไหมเอาไหมฮึบ โอ้ยปิดประตูตรงนี้ด้วยนะปิดประตูตรงนี้ด้วย โอ้ย ไปคล้องแม่มันยังละมานี่
อันนี้ไม่ใช่คำด่านะครับ
เขาใส่ตัวไหน ตัวไหนตัวไหน ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้มัดข้าวต้มครับมัดข้าวต้ม อาจารย์สอนทฤษฎีให้แล้วโลกเราปฏิบัติเองโลกเอาระวังระวัง คนหนึ่งดึง เอาไม่เห็นผมแสดงว่าแอบดูโทรศัพท์นี่อาจารย์สอนนี่
เอาเชือกย้อนลงพื้น
เอาดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ดึงเขาอกดึงเขาอก
เขาอกเขาอกให้ได้เขาอกให้ได้ไปช่วยข้างหลังฝั่งโน้นลูกไปช่วยหน่อยดิฝั่งโน้นน่ะช่วยกัน ให้มีเซนส์ให้มีเซนส์ดึงให้ตึงดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงเชือกขึ้น
มา
เอามาฝ่ายไปฝั่งโน้นสิลูกคนหนึ่งลูก
มานี่
ไปฝั่งโน้นให้อาจารย์สิลูก โอ้ยจะแม่มันบ่ฟังอาจารย์ อาจารย์จะสองปอหรือปอเดียว มันไม่ลงนะอาจารย์
ถ้างั้นเอา
ดึงให้ตึงจะล้มทางไหนบอกเพื่อนหน่อย จะล้มทางไหนดึงพร้อมกัน ดึง ดึง แค่นั้นแหละครับดึงเห็นไหมลูกวิธีการ กดไม่เป็นไรอย่าทำมันแรงลูกตัวนี้มันน่ารักอยู่ มาเอามัดขามัดขาดึงขาให้ตึง
กดให้ลงสบาย
นี่เชือกมัดขาหนึ่งเส้นเร็วเร็วผู้ชายเร็ว อีกเส้นหนึ่งอยู่สายพูดนะ บ่เก็บเลยเชือกมัดขาไอ้กุ้มนี่แม่
อ้าวหาง
โน่นเชือกมัดขาอีกเส้นหนึ่ง
เชือกเดี๋ยวไหน
โน่นแล่นแม่ ดึงขาตัวนี้ให้ตึงตัวนี้มันน่ารักอยู่ลูกไม่เป็นไร
มาเขามาตำแหน่งอาจารย์เนี่ยเราเอาขาช่อนเข้าไป
ขาหน้ายังไม่เหยียดตึงลูก
ให้มันแนบกันสองขา
แอม
คนหนึ่งไป
แอม
คู่หน้า
ผมไม่ค่อยเห็นเลยไอ้กีบสีทองสีแดงอันเนี้ย
อ้าวขาแนบกัน
ไม่นบ่
อ้าวดูนะฟังนั่น
เลือดสูงอยู่ครับ
เอาปลายขึ้นข้างบน
อาจารย์ขายังไม่เหยียดตึงตัวล่างดูดีๆลูกเห็นไหม
แล้วนี่จะเป็น
เอาเบิ้งตัวอย่างเด้อ
เราน่ารักอยู่
สีชมพู
ให้ปลายเชือกเป็นเครื่องเนี่ย
การที่จะมัดได้ไม่ได้ก็คือตอนที่เราปลดเชือกสุดท้ายน่ะ
หมุน
หมุนทับเชือกตัวนี้ปล่อยมาเลยลูกปล่อยมาเลย ปล่อยมาอีกทับอีกกดไว้เด้อกดไว้งัวมันเชื่องมากเลย ทับให้ตึงให้แน่นสิลูก
แม่ไหนดึง
แล้วก็สอดเข้ากลางนี่สอดเข้ากลางรอเพื่อน
แรกขาแรกเชือก
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงฝั่งโน้นข้างหลังยังไม่แล้ว
อีกสองรอบ
ทับข้างหน้าสิลูก ทับเชือกแม่ นี่แหละเชือกมันสิทับของมันเรื่อยๆเห็นบ่
อีกนะ
น่ะเป็นลองโบเฮ็ดกับโบฮู้ครับดีแล้วลูกสอดเข้าไปข้างใน แล้วก็มาแลกทางนี้
สอดทึ่งช่องว่างบักไงมือเจ้าของรับเอา
ความน่ารัก
แลกเชือกกัน
แลกเชือกอย่างเดียวอย่าแลกลิ้น
เอาสอดเข้ากลาง
เอาฟังนี่สาวๆโอ้ขอโทษมีสาวๆอยู่นี่ครับตกใจ
ขาหลังครับ
หลังทับไหน
หลังเดี๋ยว
หลังทับหน้าหลังทับหน้าหลังขึ้นมา โอเคอันนี้คุณแม่ครับน่ารักอยู่แล้วคนตัวนี้ครับไม่เป็นไร
เอา ไก่เอาสองรอบ
ให้เด็กๆได้ฝึกครับ งัวหน่อยยังหาวก็ดีแล้วเนาะแอมเนาะ อันนี้เหมือนเป็นครูมากเลยนิ่งมากเลย
ลงพื้น
สาวๆเป็นคนฉีดนะลูกนะ โอเค พี่แอมบอกว่าไอโมเมกอันสุดท้ายลูกเอายาบำรุงก่อน
เพราะว่าถ้าวัวเสียบแล้ววัวมันจะดิ้น
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ป้ายย้อน ขน
ฉีดเลยนะลูกไม่ต้องถอดเข็มก็ได้ลูกเพราะว่าวัวนิ่งแล้ว
ลงไปตรงๆเลย
เอาไหมลูก
ไม่เราคุมมันแล้วฉีดเอา
ตรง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 ดูกล้ามดูกล้ามขึ้นไปอีกสิลูก เจ้ากระจับเบื้องไหนตัวไหนมันคือกล้าม
มาหาตัวนิดนึงบริเวณนี้
จึ๊บอีก
โอเค ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
โอเคคลึงยาให้เขาหน่อย
นะห้องน่ารักจัง
อ้าวอีกอันนึงวิตามิน
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาวิตามินเข่าบันไทยเลยลูกเข่าบันไทยเร็ว
สำลีเช็ดคือว่าเตียงซอยมือนะจะได้ถึงผิวหนัง เช็ดกว้างๆเลยไม่ต้องกลัวมันหมด
ไหน
ดูที่ว่ามันเป็นก้อนเนื้อไหม
เอาบันท้ายมา
คำว่าสามเหลี่ยมคือตรงนี้
คนละบันท้าย เห็นกล้าม
ปลายเข็มดันเข็มเข้าไปตรงๆเลย
อันนี้คือเขาบังคับให้เราอยู่แล้วกดลูกกดไว้กดไว้
เหยียบขาเหยียบขาไว้
ไม่เป็นไร
เหยียบขาไว้เด้อ
เหยียบขาไว้
เหยียบขา
ไม่เป็นไร
ระวังมือเพื่อน
อันนี้คือน้ำจิ้มนี่เลยน้อยๆได้นี่
ขึ้นนี่นี่กลางก้อนจิ้มกล้ามเนื้อ ดันปึ๊กเลยปึ๊กเลยลูก
เข้าตรงกลาง
นั่นแหละ นี่โอเคเอาตำแหน่งเลือก
เขาน่ารักแล้วตัวนี้ชาวเล่ครับ คะแนนเขาเรียกว่าคะแนนความเชื่องเหรอจะไหนบุรุ
เดี๋ยวนะ
คะแนนความเชื่องเต็มเลยใช่ไหมคนนี้ กดไว้กดไว้ลูก แป๊บเดียวเดี๋ยวก็
เดี๋ยวมันจะร่วงเองหรอกเชือก
ปลดทกเดียวลูกทกเดียวพ่อ
โอเคเอานะ
หนึ่งสองสามไป
เก็บเชือกนะลูกนะ เอาลูกเห็นไหมเขาจะปลดของเขาเองลูกเห็นไหมถ้าคุณทำถูกต้องมันจะหลุดเองวิธีการนี้เห็นไหมเอาตบมือ โอ้เกือบไม่ได้กินข้าวไอเกมโบมานี่
ผู้ยานมูแซงกับมี่ได้ยิน มูเขาสิแซงเขาได้กินข้าวซ่าย้อนเขา
เก็บเชือกเก็บเชือกเก็บเชือกให้พี่แอมลูกเข้ามา
เก็บเชือกเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับม้วนเป็นวงดีๆนะ
มาวางไว้ลูก ครับภารกิจเช้านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็คือให้ลูกๆนักศึกษาสัตวบาลชั้นปีที่1นะครับผมฝึกในการคล้องโคล้มโค แล้วก็ ทำการให้ยาบำรุงนะฮะและก็ยาถ่ายพยาธิครับโคกระบือครับเหตุจริงปฏิบัติจริงครับ สัตวศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ